น่าทำอะไรดึกดื่นๆครับ
โอ้ mix เสียงอยู่ครับผม
mix เสียงครับ
ใช่ mix เสียงอยู่
อ๋อทำไมมันแปลกๆครับ mix เครื่อง mix เสียงครับ
เอ้ยลืมลืมโอ้ mix ไฟโอ้หน้าตาเหมือนกันมีสไลด์เหมือนกันกระท่อมตอนนี้ก็รับมาที่ส่งสัญญาณไปหาไฟทุกดวงแต่ดวงเราสามารถแยกเปิดอะไรกระท่อมให้ดวงนี้ติดสีแดงดวงนี้สีฟ้าได้ถ้าที่พี่จำได้นะมันได้
<laughs> ครับ
control ได้ทั้งหมดสิบหกเบอร์
ครับ
น่าจะไม่ผิดก็ไม่รู้ลืมนานแล้วเออแต่พอทอว่า
<laughs>
control ได้แยกอิสระสิบหกตัว
ครับ
คือแยกอิสระสิบตัวคือในกระท่อมไฟมีสิบหกดวงเนี่ยเราสามารถให้ติดคนละสีได้เลยเออแต่ทั้งนี้นั้นมันก็ยากนะเห็นไหมเนี่ยเลขเนี่ยโอ้โหบอกเลยกระท่อม
ครับ
ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าโอ้โหเยอะไฟเนี่ยบอกเลยทำยากกว่าเครื่องเสียงหลายเท่า ต้องใช้ความเข้าใจกับมันจริงๆเครื่องเสียงเนี่ยเราเปิดขึ้นยังมีเสียงบูกเสียงฮัมนะกระท่อม
ครับ
แต่ไฟเนี่ยเปิดขึ้นสีแดงสีดำเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันไปตรงบอร์ดหรือเปล่า
ครับ
แต่อย่างนี้เราตั้งเราตั้งเบอร์อย่างนี้นะเนี่ยนี่อยู่อยู่อยู่ไฟเราก็ตั้งเบอร์ต้องไปดูไปดูว่าอยู่ไฟตั้งเบอร์เนี่ยกระท่อมวันนี้เฮียปอทกำลังตั้งเบอร์ไฟอยู่เนี่ย แต่เฮียปอทก็มีให้เลขเพราะว่ามันจะห่างกันห่างกันกี่เลขนะปอท
แล้วแต่ละอุปกรณ์
แล้วแต่อุปกรณ์อีก
สมมติอันนี้สิบหกก็ต้องมีสิบหก
อืมผมลืมแล้วครับเอาง่ายๆคือการ control ไฟเนี่ย บอกหลายครั้งว่ายากกว่าเครื่องเสียงการต่อสัญญาณก็เหมือนกันเห็นไหม
ครับ
จาก mix มาก็ต้องมาเข้าไฟดวงนี้ไฟดวงนี้ก็พ่วงตรงนั้น คือต้องสายสัญญาณมาหนึ่งเส้นเนี่ยกระท่อมมันต้องวิ่งไปไฟทุกตัวเห็นไหมเก่งมากนะมาเส้นเดียวมันสามารถวิ่งได้ทุกตัวแล้วก็สามารถทำให้แต่ดวงติดไม่เหมือนกันอีกโอ้ถือว่ามันเก่งอย่างนี้มันมีเบอร์ตรงเนี้ยนี่อย่างนี้เห็นไหม
ครับครับ ครับ อ๋ออันนี้ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเห็นไหมศูนย์หนึ่งเนี่ยดวงนี้คนละเบอร์แน่นอนเพราะว่ามันอยู่คนละที่นะดวงนี้
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้าไปว่าอันนี้มันห่างกันยี่สิบห้า bandwidth เนี่ยยี่สิบห้าศูนย์ศูนย์สองห้าแล้วก็
อันนี้ก็คือจัดระบบใหม่ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่ว่าทำแต่เครื่องเสียงนะนะอันนี้ไปขโมยไฟพี่มาอีกแล้วเห็นว่าร้านตัวเองขายก็ขนขึ้นขนขึ้นน่ะกระท่อมมันไม่ได้นะอย่างเงี้ย คือไม่ใช่เราทำแค่เครื่องเสียงนะกระท่อมระบบไฟแล้วก็ทำเหมือนกัน
ครับ
ทำทุกอย่างแต่ระบบไฟเนี่ยให้บอกเลยว่าต้นทุนมหาศาลมากคือง่ายเนี่ยเซตที่ใส่บนรถแห่พี่เนี่ย
ครับ
สองแสนนิดๆเลยก็ว่าได้
สองแสนแล้วเหรอครับ
ใช่ มันไม่ใช่ถูกๆนะกระท่อมอย่างอันเนี้ยดวงละเป็นหมื่นนะเนี่ย
ดวงเดียวเหรอครับ
ใช่เป็นหมื่นนู่นข้างบนนั่นก็เป็นหมื่นเนี่ยเป็นหมื่นทั้งหมดเป็นหมื่นทั้งหมดเห็นไหม ไม่ใช่ว่าถูกๆระบบไฟ
ครับ
ว่าระบบสายสัญญาณหุ่นสายสัญญาณก็ต้องแบบที่ว่าต้องไม่ใช่เสียบไฟติดเลยสายสัญญาณก็ต้องไล่ไปเสียบทุกดวงทุกดวงทุกดวงไปให้หมดเพื่อให้ทำงานพร้อมกัน
แล้วลูกค้าที่ทำรถแห่นี้เขาจะติดไฟทุกคันไหมครับ
คือแล้วแต่ลูกค้า
อ๋อ
ลูกค้าบางคนอาจจะไม่เชื่อว่าไฟมันแพงขนาดนี้
ครับ ครับ
พอเราบอกราคาไปแสนกว่าถึงสองแสนเขาก็เรียกทำเองประมาณนี้สำหรับลูกค้าเออ
ครับ อ๋อ
ถ้าใส่พวกบีมพวกเงี้ยหมดเยอะแน่นอน
ครับครับ
แล้วก็ต้องมี control mix อีกเนี่ยขั้นตอนยากในการทำงานอีก
แล้วไฟเราติดทำไมครับเพื่อความสว่างอย่างเดียวเหรอครับ
เวลากระท่อมไปเต้นหน้าเวทีไม่มีไฟเต้นได้ไหม
ก็ไม่ค่อยได้อารมณ์เท่าไหร่
น่ะเห็นไหมเนี่ยไฟก็อยู่กับอารมณ์อารมณ์การเต้นของคนด้วย
อืม
ไฟจะตกไหมไฟสามสี่ดวงข้างบนเห็นไหมน่ะอยู่ที่หันมาเนี่ยทำไมเราต้องหันมาเนี่ยคือเราต้องการให้ไฟเรา
ครับ
กับคนเต้นมีลมไปด้วยกันไม่ใช่ว่าไฟอยู่ในบนเวทีอย่างเดียว
ครับ
เห็นไหมของพี่อยู่ด้านข้างสองดวงเนี่ยฝั่งละสองฝั่งละสองข้างละสองดวงตรงเนี้ย
อืม
ตัวนี้ก็เป็นไฟเคลียร์บนเวทีคนเต้นเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ได้ลมในการเต้นด้วย
ครับ ครับ
เนี่ย เห็นไหมอย่างนี้เนี่ยปอทกำลังลองเล่นไฟอยู่ทีนี้ลองดูลมเพลงช้าต้องถามเฮียปอทขอเพลงช้าครับปอทเพลงช้าครับนี่ คือมันตั้งอะไรเบอร์กระท่อมเราจะตั้งให้มันหมุนเพลงหมุนช้าหมุนเร็วตั้ง
ครับ
strobe ได้บทสลับ mix ตัวเนี้ยมันสามารถ
ครับ
control ได้หมดอันนี้ mix ตัวเล็กนะกระท่อมราคา ต่ำหมื่น
มีตัวใหญ่กว่านี้ใช่ไหมครับ
โอ้โหครับอยู่กับคอนเสิร์ตใหญ่ตัวเป็นล้านตัวเป็นล้านนะกระท่อมจริงๆนะ mix ไฟตัวเป็นล้านแต่ก่อนเวทีพี่ใช้เนี่ยของของเอกซาวเนี่ยใช้ตัวละเจ็ดหมื่นกว่าบาทตัวใหญ่เลยแล้วก็เป็นหน้าจอดิจิตอลเราสามารถ
ครับ ครับ อ้าว แล้ว
control ได้หลายตัว
แล้วทำไมกลับมาใช้ตัวเล็กครับ
อันนี้มัน step ฟังก์ชันเล็กแล้วไม่ต้องใหญ่ก็ได้เอออย่างนั้น
อ๋อ
mix ใหญ่มันก็ control ได้เยอะฟังก์ชันได้เยอะเออนั่นแหละ
ครับ
มันก็ต่างกันตรงนี้แล้วก็ต่างกันด้วยที่ราคาด้วยอย่างเวทีรถแห่กันเนี่ยเรา
ครับ
mix ตัวเจ็ดหมื่นกว่าบาทมาเล่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ไปได้แต่การดูแลรักษามันก็ยาก control ยากเพราะมันตัวใหญ่กว่านี้
ครับ อื ม ครับ ครับ
อันนี้ก็เฮียปอทครับนี่มือไฟของเรา มีครบ strobe ก็มีอะไรก็มีทุกอย่างการตั้งไฟในกระท่อมมันยากกันตอนแรก
ครับ
คือเราต้องตั้งให้ mix รู้จักไฟเราก่อนมันยากกันตอนแรกตอนแรกคือปอทต้องทำให้เพราะพี่ลืมแล้วปอทความจำเก่งจำได้กับเพื่อนคือพอตั้งไฟด้วย mix แล้วเราก็ save โปรแกรมไว้ในนี้ได้เลยไปถึงก็เล่นได้เลยอย่างนี้เห็นไหมเราก็สามารถเปิดแดงเห็นไหมเปิดแดงเปิดเขียวเห็นไหมเนี่ยเปิดฟ้าเนี่ย นี่เปิดขาว
อืม
นี่ใน mix เนี่ยโอ้โห
ขอแค่เราจำรหัสได้ก็พอใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่รหัสได้ก็พอแล้วเห็นไหมเนี่ย โอ้โหเห็นไหมได้ทุกสีนะ
ครับ
นี่พอเราได้ควบ control แล้วเราก็สามารถมาตั้งให้มันกระพริบซ้ายพริบขวาได้พอตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ save โปรแกรมแล้วก็เล่น auto ได้เลย
ครับ
ไงบ้างกระท่อมไฟสำคัญกว่าเราชิดมากเลยนะกระท่อมเห็นไหมกว่าจะได้มาจะสวยงามเงี้ยก็ใช้การ
ครับ
control เห็นไหมเนี่ยกว่าจะเล่นได้ก็จะออกงานได้ก็จะประมาณนี้
ครับ
คือในรถแห่หนึ่งคันเนี่ยคือคันนี้พี่ก็ทำด้วยใจนะเพราะใจรักพี่ก็พยายามคัดสรรสิ่งที่ดีทุกอย่างว่าเป็นระบบเสียงระบบแสงครบทุกอย่างก็พยายามคัดสรรใส่ แล้วก็อีกข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออารมณ์ในการเต้นการร้องเห็นไหมมีไฟวิ่งไฟอะไรไฟติดไฟอะไรเนี่ยคนเต้นก็มีอารมณ์ด้วยเหมือนเราไปคอนเสิร์ตอะ ถ้าเวทีมืดมีแต่สปอตไลท์ส่องนักร้อง ก็ไม่มีอารมณ์ในการเต้นอย่างอันเนี้ยเห็นไหมพี่ใส่ใจคนเต้นหน้ารถด้วยเห็นไหมน่ะ เต้นอย่างนี้ก็สามารถสัมผัสแสงสีไฟได้ คือเอาง่ายคือไฟก็จะช่วยเมาได้นะ
อืม ครับ
ไฟก็ช่วยเมาได้เห็นเราไปเต้นตามผับไหม เห็นไหมโอ้โหไฟ
ใช่ครับ
โอ้โหเมาไปหมดเนี่ยก็เหมือนกันอารมณ์รถแห่นี่ก็เหมือนกันเอออันนี้ยังลงแค่นี้เลยพี่จะลงอีกเยอะจะลงบีมอีกสี่ดวงเพราะว่าเฮียจิตขอมาเนี่ยแล้วก็ไฟทุกดวงเนี่ยก็บริษัทเราขายนะกระท่อม
ครับ ครับ ขายไฟด้วยเหรอครับ
ใช่ขายไปด้วยไอ้นี่เอามาใส่อย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่เบิกพี่เลยเนี่ยเบิกแล้วพี่ก็ต้องไปเบิกเงินค่ารถแห่นะกระท่อมเพราะว่ารถแห่คันนี้
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวเงินบริษัทคือจะซื้ออะไรก็ต้องซื้อผ่านบริษัทเหมือนเดิมเออใช่จะประมาณนั้น
อ๋อ ครับครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องไฟของรถแห่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูอะไรอีกเกี่ยวกับรถแห่หรือว่าใครอยากรู้อะไรก็สอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ